Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be, me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับเฮียปอมนัสครับทางช่อง YouTube ปอมนัสถนัดแทงนะครับผมวันนี้สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาความสนุกทุกรูปแบบนะครับเชื่อถือได้และดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับฝากถอน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับสมาชิกใหม่ครับฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับผมลุ้นรับโบนัสพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่มเพื่อนมาที่ แอป ปอมนัส สแลช เก้าเก้า นะครับผม สำหรับตัวเลือกของผมวันนี้นะครับไปที่สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเจ้าบ้านครับฮาร์กนะครับเจอกับทางด้านฮิเบอร์เนียนนะครับ ฮาร์กนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับเจอกับทางด้านฮิเบอร์เนียนนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผมคู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอเจอกันมาทั้งหมดห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฮาร์กที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผม ฮาร์กเนี่ยฮะเล่นในบ้านครับสู้ได้ทุกทีมครับผมยกเว้นทีมใหญ่ครับอย่างเซลติกและเรนเจอร์นะครับผม ไม่ใช่งานยากอะไรนะครับห้านัดหลังสุดครับทุกรายการครับล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับห้าศูนย์เล่นในบ้านชนะมาเทเวลนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ไปเยือนบอลถ้วยนะครับ แอนดี้นะครับยูไนเต็ด สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของเซนต์จอห์นสโต หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านดันดีครับ สามสอง นะครับเปิดบ้านชนะเอเบอร์ดีน สองศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านดันดี สามสอง นะครับสำหรับเจ้าบ้านครับ ห้าเกมหลังสุดนะครับทุกรายการพวกเขาก็แพ้เพียงเกมเดียวนะครับผมบอกแล้วแพ้ทีมใหญ่นะครับ ส่วนผู้มาเยือนครับอยู่อันดับเจ็ดครับล่าสุดก็เปิดบ้านอัดทางด้านดันดีมา สองหนึ่ง ครับ ไปเยือนก็แพ้ทางด้าน เอเวอร์ดีนครับ แล้วก็เสมอนะครับทางด้านมาทูเวลนะครับผม แพ้เซลติกครับแล้วก็แพ้ทางด้านเซนเซเมียนะครับผม ตารางคะแนนคู่นี้นะครับ ฮาร์กเนี่ย ก่อนแข่งครับอยู่อันดับสามครับแข่งมาแล้วยี่สิบเจ็ดเกมชนะสิบหกเสมอสามแพ้แปดนะครับยิงไปแล้วสามสิบห้าประตูเสียยี่สิบเจ็ด อ่ามีห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับสามส่วนผู้มาเยือนครับฮิเบอร์เนียนนะครับแข่งไปยี่สิบหกชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้ไปสิบนะครับยิงได้แค่สามสิบสามประตูเสียไปแล้วสี่สิบสองประตูมีสามสิบคะแนนนะครับผม น่าสนใจตรงที่ว่าวันนี้ฮาร์กนะครับถ้าชนะนะครับผมฮาร์กจะขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะครับผม แล้ววันนี้เกมใหญ่ด้วยนะครับฮาร์กนะฮะเล่นในบ้านคู่นี้ครับ ส่วนผู้เล่นที่สำคัญนะครับมีรอเช็คฟิตอยู่สองตัวนะครับเป็นทางด้าน โอเบเกเนซี่นะครับแล้วก็ มิเกล เอลซินี่นะครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาส่วนทางด้านของฮิเบอร์เนียนะครับผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ น่าสนใจคู่นี้ผมเชื่อว่า ฮาร์ด เอาอยู่อยู่แล้วครับผมคู่นี้ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับ คู่นี้เฮียฟันธงไว้ที่ฮาร์ดนะครับผมในบ้านครับเจอชัยแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทางช่อง YouTube ปอมนัสถนัดแทงนะครับฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม